ผมแม่บ้านอยู่ขนอมเหรอ
แล้วค่ะมาสเตอร์
อยู่บนเกาะไหมอยู่บนเกาะไหมหรือว่าอยู่แถว วันนั้นมันซื้อก็
ไม่ได้อยู่บน
ไปส่งโอ่งอยู่ที่ขนอมบ้านกำนันออส ผู้ใหญ่ออสรู้จักปะ
ไม่รู้จักค่ะ
โอ้แสดงว่าคนละหมู่บ้าน ซื้อเอาโอ่งมาให้เขาอยู่นะ
โอเคได้แล้วมาสเตอร์
ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะมาติวนะครับข้อกา30ข้อใน part final ของชีววิทยานะครับเรื่องที่เราจะสอนนั่นก็คือเรื่องแรกก็คือพันธุวิศวะ นะครับพันธุวิศวะเรานึกถึงอะไรครับพันธุวิศวะนึกถึงอะไรก่อนอันดับแรกนึกถึง ตอบมาเสื้อด้วยครับนึกถึง นะครับไม่ตอบมาเสื้อก็สอนคนเดียวก็ได้ครับโครงสร้างนี้เราเรียกว่าอะไรครับเราเรียกว่า
DNA
DNA
นะครับเราเรียกมันว่า DNA นะ DNA นะครับแต่คราวนี้ถ้าพูดถึงพันธุวิศวะเราเอา DNA มาทำอะไรครับ
มาตัดต่อไหมมาสเตอร์
นะครับมันจะมีคำหนึ่งที่โอ๊ตพูดมาคำว่าตัด เราแยกคำว่าตัดก่อน นะครับแยกเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับกับคำว่าต่อ นะครับตัดกับคำว่าต่อคราวนี้ไอ้คำว่าตัดเนี่ยเราใช้อะไรตัด ใช้อะไร
เอ็ม เพาะ
เอนไซม์ตัดเฉพาะนะครับใช้ restriction enzyme นะครับใช้ restriction enzyme นะฮะคราวนี้เราก็ไปเจาะประเด็นต่อว่าถ้าใช้ restriction enzyme แล้วมันเกิดอะไรขึ้น restriction enzyme ประเด็นแรกที่เราควรรู้จัก 1 ทำลายพันธะอะไร พันธะอะไรครับ พันธะ เงียบ
ฟอสโฟไดเอสเตอร์บนค่ะบอนค่ะ
นะครับใช้ฟอสโฟ นะครับเนาะประเด็นแรกนะครับ restriction enzyme ทำลายพันธะ phosphodiester bond นะครับประเด็นที่2นะฮะประเด็นที่2ปุ๊บ ทำให้เกิดกี่ปลาย เกิดกี่ปลาย เกิดกี่ปลาย เกิด
สองปลายทู่กับปลายเหนียวค่ะ
สองปลายนะครับแต่เวลาออกข้อสอบดันออกเป็นภาษาอังกฤษครับสองปลายปลายทู่ กับปลายเหนียวนะครับ ปลายเหนียวภาษาอังกฤษคืออะไรครับ Stick
Sticky
end ถูกต้องไหม sticky end ประเด็นอยู่นี้ครับ sticky end มันสามารถแบ่งแยกได้อีก 2 ประเด็นนะครับ นั่นก็คือ 5 prime กับ 3 prime โอเคไหม5 prime เนี่ยคือยังไงอ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้า 5 prime ถ้าเขาบอกว่า 5 prime A T T C G A T C 3 prime มาเซอร์ควรตัดตรงไหน ตัดตรงนี้ หรือตัดตรงนี้ ตัดตรงแรกหรือว่าตัดตรงสองถ้า 5 prime sticky end
ตัดตรงข้างหน้าค่ะ ที่ A ค่ะ
ตัดตรงข้างหน้า โอเค ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น 3 prime sticky end นะครับ ถ้าเป็น 3 prime sticky end เนาะ3 prime sticky end เดี๋ยวก็เปลี่ยนลูกศรซะ ให้ลูกศรสีแดงเนี่ยไปอยู่ใกล้กับฝั่งเลข 3 โอเคไหมครับ โอเคไหม เข้าใจไหมฮัลโหลที่รัก
ค่ะ
นะครับ ต่อไปครับ ก็คืออะไรฮะ BLUND blunt end นะครับ อันนี้คือปลายทู่นะครับ ปลายทู่นะอันนี้ถ้าสมมุติว่านักเรียนจะเลือกใช้ เราเลือก sticky end หรือ blunt end ครับ ถ้าเลือกใช้อันไหน เลือกใช้ปลายทู่หรือเราเลือกใช้ปลายเหนียวฮัลโหลที่รักวัยรุ่นว่าไงครับน้องๆ อยู่ไหมครับ ไม่ตอบงอนนะ ไม่สอนแล้วนะคุณไปแล้วนะ
ไปปลายเหนียวครับ
นะครับตอบมาเส้นหน่อยนะครับ ก็เราจะเลือกใช้ตัวนี้นะครับปลายทู่มันสอดแทรกเข้าไปไม่ได้ เราก็จะไม่ใช้โอเคนะครับ เสร็จแล้วมาดูประเด็นที่2ครับ ต่อนี่คือคำว่าต่อเราใช้อะไรต่อครับ ใช้อะไรต่อครับ ใช้อะไรต่อครับ บุษกรอยู่ไหมคะ บุษกร ใช้อะไรต่อครับบุษกร
น่าจะถามว่าอะไรนะคะ
บุษกรไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ไปเรียนอยู่ค่ะ
บุษกรว่าหนูจะมานั่งแบบ อย่างนี้ไม่ได้หนูจะมานั่งแบบชั่วโมงสองชั่วโมงนี้หนูตายเลยนะครับหนูต้องไปแบกทุเรียนอยู่ไหมเนี่ยทุเรียนออกลูกเลยนะใช่ไหมชุมพรเขาจะแบบตัดแต่งทุเรียนให้มันอยู่คนละคนนอกฤดูกาลใช่ไหมใช่ไหม
ไปแล้ว แล้วคอมพิวเตอร์ช่วงนี้ไม่มีแล้ว
อ้าวเหรอ ไม่ใช่เห็น
ใช่ช่วงที่ผ่านมา
ได้นะเขากินเปลือกไหมทุเรียนเปลือกมันกินได้ไหม
ก็จะกินไหมคะ
ไม่ใช่เห็นเขาเอามาแกงส้มมันกินได้จริงเหรอ ใน YouTube
ไม่ ไม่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 กินบ้านหนูไม่กินแต่ว่า
จริงเหรอแต่ว่ามาสเตอร์เป็นคน ถามว่าชอบไหมทุเรียนก็ชอบแหละ นะครับแต่ไม่ได้ชอบมากนะครับเหมือน
ไม่ชอบ
ชอบบุษกรเนี่ยบุษกรนี่ชอบมาก ก็ว่าไปนะครับใช่อะไรครับบุษกรแต่ถ้าตอบไม่ได้ข้อนี้คือเกลียดกันไปเลยนะ
ขอทวนคำถามอีกหนึ่ง
เราใช้อะไรในเราตัดเนี่ยเราใช้ restriction enzyme ในการตัดแต่เราเชื่อมเราใช้อะไรเชื่อม
ไลเกสหรือเปล่าคะ
ใช่ นะครับ DNA ligase นะครับ
เกรดสี่เลยไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ได้ขนาดนั้นครับ นะฮะใช้ ligase ในการเชื่อมอ่ะเสร็จแล้ว พอพันธุวิศวกรรมพูดถึงการตัดต่อแล้วนึกถึงอะไรครับการ มีอีกอันหนึ่งครับหัวข้ออีกอันหนึ่งคือการอะไรครับ แฟนบุษกรโอ๊ตตอบอะไรการอะไรครับ โอ๊ตหายไปแล้วที่รัก ประคำใช้อะไรครับการ
อ่าอ่าอ่า
เราตัดต่อแล้วเราใช้อะไร
การโคลนยีนค่ะ
เก่งมากครับการโคลนยีนใครตอบครับออมแอมหมอ
ค่ะ
แบบนี้สุดยอดเลยออมแอมมีแฟนเนี่ย
ยังค่ะ
เงียบเงียบก็ตอบยังมีแฟนครับจองไว้ให้ลูกชายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอาจองไว้ให้ลูกชายนะเว้ยลูกชายมันเสื้อหล่อนะเว้ย ปฏิเสธมาเสื้อออมแอมติดศูนย์ไปเลยออมแอมติดศูนย์ไปเลย นะฮะ โอเค นะครับการโคลนเรามีกี่แบบครับการโคลนยีนเนี่ยโคลนนี่เอายีนไปด้วยนะโคลนนี่นะครับโคลนยีนมีกี่แบบครับ ฟ้าใส
สองค่ะ
สเปซ นะครับมีสองแบบเนาะการโคลนแบบแรกเราใช้อะไรใ
หลอดทดลองค่ะ
ช้หลอดทดลองเอาหลอดทดลองก่อนเนาะแบบที่หนึ่งหลอดทดลอง หลอดทดลองฟ้าใสนึกถึงอะไรครับถ้าเป็นหลอดทดลองฟ้าใสอยู่ไหม นึกถึงกระบวนการนึกถึงกระบวนการ หายไปแล้ว นะครับกอแก้ว กอแก้วอยู่ไหม บุษกรใช่กอแก้วป่าวะบุษกร
ช่อแก้วค่ะช่อแก้ว
เอา โอ้ช่อแก้วช่อแก้วอยู่ไหมครับ ช่อแก้วครับ
ค่ะ
ช่อแก้วใช้นึกถึงกระบวนการอะไรครับช่อแก้ว
ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ I am sad so sad เสียใจครับ นวรัตน์นี่นวรัตน์ นวรัตน์หายวะ นวรัตน์ สเปคอยู่ไหมสเปค
ครับ
สเปคครับใช้กระบวนการอะไรครับสเปคถ้าสเปคตอบไม่ได้เนี่ยไอคะแนนเมื่อกี้ที่จะได้เกรด4เนี่ยมันจะตัดออก10คะแนนเลยนะ
เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเหรอมาสเตอร์
ตีให้ตายเลยพอเรียนนี้หลอดทดลองสเปคอย่ากระบวนการอะไร P
ตัดต่อยีน
เดี๋ยวให้ตกทีเลยไหมกระบวนการอะไร P อะไร
R
P อะไร
PCR
PCR นะครับ PCR นะสเปค PCR นะไม่ใช่ Plant Culture Tissue นะสเปคนะสเปค สเปคอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับอยู่
Polymerase ใช่ไหม Chain นะครับ Chain Reaction นะครับโอเคนะ Polymerase Chain Reaction นะครับคราวนี้ สิ่งที่เราควรรู้มีอะไรบ้างนะครับ PCR Polymerase Chain Reaction ประการแรกที่เราควรรู้หนึ่งเลย เลียนแบบกระบวนการอะไรครับ กระบวนการอะไร
DNA replication ค่ะ
เก่งอีกแล้วครับใครครับเนี่ย เอาแมวเหรอ
เอาไหม
ไม่เอาแมวปฏิเสธลูกชายมาซื้อแมวละไม่คุยด้วยละ นะครับหยอกนะครับ DNA replication ถูกต้องไหมคราวนี้นอกจากรู้ DNA replication สองเด็กๆต้องรู้กระบวนการครับ กระบวนการมีกี่กระบวนการครับเอาแหมม เอาแหมมมีกี่กระบวนการหนึ่งสองสามอ่านชื่อภาษาอังกฤษมาครับเดี๋ยวมาซื้อจะเขียนให้กระบวนการแรกคือ
สาม
ดีเลยครับ
อ่านไม่ออกค่ะ
นี่อย่างวะ นะครับ D อะไร denaturation ใช่ไหมใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ denaturation เนี่ย
90
94 ถึง 96
94 ถึง 96นะครับ94ถึง มาเซอร์ให้ตั้งแต่95ไปนะถึง100ตรงนี้นะครับเนาะแต่ถ้าโจทย์ไม่มีเอา94ก็ได้แต่ให้90ขึ้นนะครับเนาะ denaturation กระบวนที่2ครับคือ อะไรครับ
แอนเนลลิ่ง
annealing ที่เท่าไหร่ครับ50 50เท่าไหร่50ถึง
50 ถึง 65
65นะครับตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายคือกระบวนการ โอ๊ตเร็วๆ
อีลองเกชั่นเปล่าพี่
elongation หรือว่า extension โอเคไหม เข้าใจป่ะ Extension นะครับอยู่ที่ประมาณ 72 องศาเซลเซียสนะครับคราวนี้เรามาดูแต่ละกระบวนการมีความสำคัญยังไงนะครับไปเช็ค annealing ก่อน denaturation ก่อนเมื่อก่อน denaturation เนี่ย DNA มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เป็นเส้นพันกันฟืบ แล้วเราก็ตัดมาฟืบ นะครับอุณหภูมิเท่านี้ นะฮะทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้นนะ อุณหภูมิสูงขนาดนี้ ฟืบ มาปูนะครับ DNA ก็จะกลายเป็น เส้น จาก double กลายเป็น single เพราะฉะนั้นอุณหภูมิเท่านี้เท่ากับเอนไซม์อะไร
เฮอริเคส
Helicase
เห็นไหม ห้องนี้มันน่ารักจริงนะครับคุณตอบได้นะครับhelicase นะครับคราวนี้พอได้มาแล้วปึ๊บได้เส้นมาแล้วปึ๊บสิ่งที่เราต้องการอะไรมาแปะนะครับปึ๊บ นะครับปึ๊บตัวนี้คืออะไรเข้ามาแปะ ปึ๊บ
ไพรเมอร์
Primer
ไพรเมอร์
นะครับ primer นะ primer นะครับตัวที่มันสร้าง primer ก็คือ primase ถูกต้องไหมนะครับพอได้2ตำแหน่งแล้วปั๊บเข้ามาเกาะแล้วนะครับเข้ามาเกาะแล้วนะครับเข้ามาเกาะเข้ามาเกาะเข้ามาเกาะชั้นนะฮะพอเข้ามาเกาะชั้นเสร็จแล้วอะไรจะเข้ามาเกาะชั้นอีกทีครับเข้ามาเกาะตรง primer นั่นก็คือ DNA polymerase ถูกต้องไหมนะครับ ไอเนี้ยทำอะไรนะครับต่อสาย นะครับต่อสาย DNA นะครับ สิ่งที่สำคัญคืออุณหภูมิต้องเป๊ะเท่าไหร่ให้ได้ชื่อภาษาอังกฤษต้องเป๊ะให้ได้นะครับและสิ่งที่สำคัญต่อไปคือสิ่งที่มันไม่มีครับ สิ่งที่ไม่มี สิ่งที่ไม่มีในกระบวนการหนึ่งไม่มีอะไรครับสองไม่มีอะไร
Okazaki fragment.
ไม่มีโอกาซากิ ไม่มีอะไรต่อครับ
ไลเกส
ไม่มีไลเกส ไม่มีอะไรต่ออีกไหม ไม่มีแล้วนะครับมิสเตอร์ ไม่มีใจให้ชีวะแล้วถูกต้องไหมคิม
ไม่ครับมีใจให้เสมอครับ
สุดยอดนะครับ เป็นครูที่บ้ายอมากนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะมาสเตอร์บอกเลยครับเน้นๆ3ข้อ แค่นี้แค่ PCR เนี่ยแค่เราเข้าใจเท่านี้ที่มาสเตอร์สรุปให้เนี่ย3ข้อ เห็นเลย นะครับเรียนมาตั้งเทอมยากชิบหายเลยครับเอาแค่นี้พอ ผมจริงก็ไม่ต้องกินก็ได้นะมาสรุปใส่กันเลยก็ได้นะ เหลืออะไรอีกครับเอาอันที่หนึ่งเสร็จแล้วอันที่สองคือกระบวนการอะไรเราเอาใช้อะไร สอง มาเซอร์ยังไม่ได้เรียกชื่อใครบ้างมาเซอร์ไม่รู้จักใครอ่ะ เดี๋ยวขอเช็คชื่อก่อนดีกว่า ธนดลมาอย่างครับ
ก็มาแล้วครับ
ธนดลไปทำอะไรมานะนั้นที่ลาวใช่
ฮะอ่ะไปทำอะไรอ๋อ ที่ลาครับผมไปบวชครับ
บวชเฉยๆ
บวชหน้าไฟครับบวชให้คุณยายครับคุณยายเพิ่งเสีย
ขอแสดงความเสียใจด้วย
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
คราวนี้ ถ้าสมมุติว่ารอบที่สองนะครับเราใช้หลอดทดลองเสร็จแล้วรอบที่สองเราใช้อะไรในการโคลนครับ สาพงใช้อะไรในการโคลน
ครับไม่ใช่
สาพง ใช้อะไรในการโคลนครับอันที่สอง
แบคทีเรียครับ
แบคทีเรีย นะครับแบคทีเรียถ้านึกถึงแบคทีเรียเรานึกถึงอะไรก่อนครับอันดับแรกเลยที่เราเอามาใช้ในการโคลนเรานึกถึง
พลาสมิด
นะครับออมแอมอีกแล้วนะครับพลาสมิดออมแอมถ้าหนูสอบได้ต่ำกว่า25นะ ให้ไม่ใช่จะให้หนูศูนย์นะออมแอม
<laughs>
โอเคไหมออมแอม ตกลงหรือไม่ตกลง
ไม่ตกลงค่ะ
อ๋อมันซื้อรู้แล้วออมแอมมีธนกิจอยู่แล้วออมแอมเลยไม่ อยากมีแฟนแล้วออมแอมมีธนกิจใช่ป่ะใช่ป่ะนั้นใช่ธนกิจหรือใครที่ทอดไข่อะวันนั้นคือใครนะ
ผมเองครับธนกิจครับ
เนี่ย
ตกลง
ออมแอมเขามีธนกิจอยู่แล้วคุณแม่รู้ยัง ออมแอม เอาเงียบแสดงว่าคุณแม่นั่งเรียนด้วยนะครับ โดนแล้วโดนแม่ด่าแล้วนะครับ พลาสมิดนะฮะพลาสมิดคืออะไรพลาสมิดคือก้อนกลมๆนะครับเหมือนเกล็ดเราใช่ไหม ถูกปะ ไม่ใช่คุณเซอร์นะครับเสร็จแล้วเราเอาอะไรมาใส่พลาสมิดครับโอ๊ต ปราโมท นี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ DNA
DNA
เราต้องเอามาแปะอย่างนี้ใช่ไหมมาแปะอย่างนี้ใช่ไหมครับแปะแล้วปุ๊บนะฮะพอเราเอาเข้ามาแปะปุ๊บเสร็จแสดงว่ามันจะกลายเป็นอะไรเราเรียกมันว่าอะไร มันจะมีชื่อใหม่คือ DNA
DNA เวกเตอร์
vector นี่นะครับ นี่ออกแมมกลับมาตอบอีกแล้วนะครับถ้าคุยเรื่องความรักไม่ได้แต่ว่าต้องคุยเรื่องเรียนนะครับดีมากออกแบบ เป็น DNA vector ถูกต้องไหมครับเนาะ นะครับ ไอ้พวกเนี้ยไอ้พลาสมิดเนี่ยเวลาเราตัดแต่ง ส่วนใหญ่แล้วเราเอามาใช้ในทำอะไรนะ ทำอะไรนะ ทางการแพทย์อะ
ยาปฏิชีวนะค่ะยาต้านยาปฏิชีวนะ
ไม่ใช่ทางการแพทย์เขาไปทำอะไร มาสเตอร์ไม่ได้ถามตำแหน่งนะไม่มาสเตอร์ไม่ได้ถามตำแหน่งมาสเตอร์ถามว่าทางการแพทย์เขาไปทำอะไร สร้างอะไร ที่เอาไปใส่ในแบคทีเรียแล้วเอามาใส่ ในคนได้อะสร้างอะไร
วัคซีนนะคะ
วัคซีนไม่ใช่วัคซีน สร้างอะไร ฮอร์โมนอะไร ฮอร์โมนอะไร เคยฟังเพลงแบงค์วงแคสปะ ไม่เคยนะครับฮอร์โมนอะไร
เพลงในน้องเตอร์
แบงค์วงแคสอะ เคยฟังปะ ไปหาดูนะเพลงเนี้ยเบาหวานเคยได้ยินปะ
อินซูลินค่ะมาสเตอร์
นะครับช่วยเบาหวานลงได้ไหม ไม่เคยฟังอะดิแบงค์วงแคสนะครับแสดงว่าเราเกิดคนละยุคมันน่าจะเป็นยุค90นะฮะ สมัยพี่แบงค์กำลังหล่อนะครับ เมื่อก่อนทรงผมสามเหลี่ยมนี่ต้องมานะ ฮะ โอเคนะครับเรามีการทำอินซูลินโดยใช้การตัดต่อนะครับเรามีการทำ gene atrophy นะครับ gene atrophy คืออะไรนะ gene atrophy ทางการแพทย์นอกจากอินซูลินแล้วตรวจอะไรนะ โอ๊ตตรวจโรคอะไรนะ
ตรวจโรคเบาหวาน
ตีให้ตายตรวจอะไร gene atrophy ตรวจอะไร อันนั้นยีนบำบัดแล้วมีการตรวจอะไร ยีนอะตรวจยีนอะที่ใช้อะไรนะ H อะไร HIV โอ้แต่มาตรวจเบาหวานอะไรล่ะเบาหวานเขามาทำตัดต่อยีนเพื่อสร้างอินซูลิน บ้าไปแล้วนะครับตรวจเบาหวาน ตรวจเบาหวาน น่ารักเชียวนะฮะ ช่วยตรวจคุณหมอครับช่วยตรวจเบาหวานผมได้ไหมครับนะ ครับ
อ๋อก็ตรวจ HIV
นะครับตรวจ HIV นะโอ้นะ มีใครอยากเป็นคุณหมอไหมครับตรงนี้ คุณหมอมีไหม
ออมแอมกับฟ้าใสอยากเป็นค่ะมาสเตอร์
ออมแอมกับฟ้าใสอยากเป็นคุณหมอ คุณหมอรัชดา อย่างนี้เหรอครับ ออมแอมไม่ใช่คุณหมอนายาดา นี่นะครับพอไปเจอคนไข้หนูเป็นอะไรมาเอายามาดิฉีดให้เขาตายไปซะนะครับถ้าไม่ใช่เป็นคนไข้นะ
ใช่
ใช่ป่ะออมแอม สรุปแล้วชื่อออมแอมจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
สรุปว่าหนูชื่ออะไร
ชื่อรวงข้าวค่ะ
มันไม่น่ารักออมแอมมันชื่อว่าออมแอมไม่น่ารักสุดแล้ว มันจะเปลี่ยนให้ตอนนี้ได้ไหม รวงข้าว ถ้ารวงข้าวนึกถึงอะไรรู้ป่ะออมแอม
อะไรอะคะ
ถ้าไปเซเว่นน่ะเราจะเห็นอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์
เหล้าขาว
เออใช่ เฮ้ยแสดงว่ากินบ่อยนะครับแสดงว่ากินบ่อย
ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เออแสดงว่ากินบ่อยนะบุษกรดูแลเพื่อนด้วยนะเพื่อนกินบ่อยนะบุษกร
ออมแอม
ใช่มาสเตอร์หนูเตือนกันบ่อยๆมากเลยพวกเนี้ย
เออ
เตือนตัวเอง
เตือนตัวเองว่าฉันต้องกินใช่ไหมบุษกร บุษกรกินไหมเหล้าขาว
มันไม่อร่อยค่ะหนูไม่ชอบมันเหม็นหน้าขาวอะ
แสดงว่าเคย ถูกว่า
นั่นแหละมาสเตอร์อายุเท่านี้แล้วก็
นี่ในอายุเท่านี้แล้วเป็นสาวแล้วนะครับแตกสาวแล้วนะฮะต้องมีบ้างนะครับมาเซอร์นะครับ
เลย
โอเคนะครับมาเซอร์ไม่เคยดื่มนะเหล้าขาวรู้สึกว่ามันแสบคอครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกวิสกี้พวกไวน์พวกนี้ได้
ไม่
โอ้โห
เคยดื่ม
แล้วทำไมก็รู้ว่าแสบคออะคะ
เอาไม่มาเซอร์บอกไม่ค่อยดื่ม
อ๋อ
แต่เคยชิมบ้างแสบคอครับแต่มันไม่ได้ไงมันเป็นวิสกี้ อย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โห
นะวิสกี้นะครับขวดละประมาณ 4-5 หมื่นยังกินได้ครับขวดละ2หลักพันกินได้อีก
มาสเตอร์เป็นบุษเอ้ยมาสเตอร์เคยกินของบุษกรเปล่ามาสเตอร์ใส่ชุดสูทจิบไวน์อะมาสเตอร์
เยโด ธรรมดาที่ไหนวะ
ใจเย็นใจเย็น
อายุ 15 ปีใส่ชุดสูทกินไวน์อะมาสเตอร์
ธรรมดาแล้วเขาเป็นเจ้าของโรงทุเรียนนะไม่ธรรมดามันก็ได้แหละใช่ว่า ไวน์ขวดละแสนเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับน้องๆอ่ะโอเคนะครับพอเราพูดเสร็จแล้วเราได้ DNA มาแล้วเราทำการจำลองมันขึ้นมาแล้วเราทำการโคลนมันขึ้นมา คราวนี้เราต้องนึกถึงการตรวจครับ อ่ะตรวจ DNA นะครับตรวจ DNA แล้วเรานึกถึงอะไรตรวจ DNA นึกถึงกระบวนการอะไร ยังจำได้ไหมยังจำกรอบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่มันเป็นแบบลายเสือพรางได้ปะ
จำได้ค่ะ
จำได้นะที่มันจะมีแบบเฮ้ยอะไรนะแบบ
ที่เขาหาคนร้ายไหมมาสเตอร์
เงา นะครับที่เขาหาคนร้ายนะครับที่แบบสมมติโอ๊ตไปข่มขืนใครสักคนอย่างเงี้ย ก็จะมี DNA อยู่อย่างเงี้ยนะครับมันเคยมีข่าวนะ เคยมีข่าวของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับที่อาจารย์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบบ ที่เขาเอาอสุจิของประธานาธิบดีไปตรวจสอบนะครับว่าคำคดีข่มขืนอย่างเงี้ย นะอย่างนี้นะครับ กระบวนการนี้เราเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไรครับ
เจลอิเล็กโทรโฟรีซิส
นะ gel electro มีตัว R เนาะ
ค่ะ
phoresis นะครับ gel electrophoresis อันนี้ gel electrophoresis เนี่ยมันคือการแยก DNA ใช่ไหมการแยก DNA โดยอาศัยกระแสไฟฟ้า แยกอะไรแยกขนาด กระแสไฟฟ้าเขียนติดกันไม่ได้นะครับกระแสไฟฟ้าโดย DNA นี่มันจะเคลื่อนที่จากไหนครับจาก ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ ได้จากขั้วลบไปเป็นขั้ว
ขั้วบวก
นะครับในวันล้าวลานนะครับเคยฟังไหมเคยฟังไหม
<laughs>
มันต้องเคยฟังอะไรเพลงนี้นะครับแล้ว
เพลงโปรดครับมาสเตอร์
จริงเหรอนะครับ เวลาไปอะไรนะบูมส่วนใหญ่เขาจะไปบูมใช่ไหมเด็กที่บิดเนี่ย นะเขาเปิดเพลงนี้ป่ะ ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับเพราะฉะนั้นลบไปบวกแสดงว่า DNA มีคุณสมบัติเป็น อะไรครับ DNA มีขั้วไหม DNA เป็นลบ นะครับDNA เป็นลบเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ไปคราวนี้เราก็มาดูว่าเฮ้ย ถ้ามันไปไกลเนี่ยแสดงว่า DNA ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ขนาด
ขนาด
บิ๊ก
เล็ก
ขนาดเล็ก
นะครับ ขนาดเล็กนะฮะ small นะฮะ small นะฮะขนาด small นะครับไทยคำอังกฤษคำครับ อันนี้ขนาด big
ขนาดใหญ่ครับ
นะฮะ ก็จะเปรียบเสมือนใครครับขนาด big เนี่ย บุษกร big ไหม
มาสเตอร์ big ไม่มี N มาสเตอร์
เฮ้ย อันนี้หมายอะไรแบงค์ ขนาด big นะฮะ ขนาดใหญ่นะครับโอเคนะขนาดใหญ่ก็จะเคลื่อนที่ช้าขนาดเล็กก็จะเคลื่อนที่เร็วนะครับเนาะผ่านส่วนใหญ่เจลที่เราใช้คืออะไรครับ คือ
อากาอะ
อากาโบ
AGA อาการโรสเจล
อากาโลสใช่ไหมครับอากาโลสถูกต้องไหมเราใช้อากาโลส เราใช้อากาโลส เราจะใช้โพลีอะคริลาไมด์ก็ได้แต่ว่าเราไม่ใช้ครับเพราะมันแพง นะครับเราก็ใช้อากาโลสแทน โอเคไหม นะครับใช้อากาโลสแทนคราวนี้เวลาตรวจเนี่ย ในเนี้ยถ้าสมมติว่าอันนี้คือ exam ตัวอย่าง จากเนี้ยมีผู้ร้ายไหม จากรูปมีผู้ร้ายไหม สรุปจากรูปมีผู้ร้ายไหมครับ
มีค่ะ
มีหรือไม่มี
ค่ะ
ไม่พบผู้ร้าย
มีค่ะ
นะครับไม่พบผู้ร้ายนะไม่มีใครตรงกับสีส้มเนาะนะครับมันก็จะไม่มีผู้ร้ายนะครับความที่เราจะรู้ว่าใครเป็นร้ายหรือไม่ร้ายเราดูจากสีส้ม นะครับเป็นหลักว่ามันตรงกับใครสมมติว่าสีส้มตรงกับแถบไหนก็คนนั้นก็เป็นผู้ร้ายโอเคไหมครับเข้าใจเนาะ
โอเคครับ
โอเคนะครับข้าต่อไปนี้วิชาอะไรครับ
พระพุทธศาสนาครับ
พระพุทธศาสนาวันนี้มาครบไหม
อ่า
น่าจะครบ
ครอบเลยมาสเตอร์พ่อเห็นข้อสอบก็ส่งครอบอ่ะ
นะครับไม่ครบไม่ได้นะครับ
มาสเตอร์
จ้า
เดี๋ยวส่งชีทให้ด้วยนะครับ
ส่งชีทไหนครับไม่มีชีทครับ
อันเนี้ยที่เรียนอยู่ครับมาสเตอร์
จริงเหรอเอาไปทำไมอ่ะ
เอาไป เอาไปก่อนมาสเตอร์
เอาไปก่อนตัวหนังสือมันจะอ่านไม่ออกหรอกครับไม่ต้องเอาไปหรอกเนาะ
เดี๋ยวแกะเองมาสเตอร์
ทำไมไม่บอกว่าไม่กิน
ความที่ว่าฉันอยากได้ฉันต้องได้คุณส่งมาเถอะเดี๋ยวฉันทำยังไงก็ได้ บางเพื่อนขอส่งให้พรุ่งแบบ ส่งให้วันนี้เลยเหรอหรือว่าแบบให้เรียนจบก่อนไหมค่อยส่งทีเดียว
ส่งวันนี้เลยมาสเตอร์
จ้าครับยอมแล้วยอมแล้วครับผมยอมแล้วครับ
เดี๋ยว ว่าจะได้ไปเขียนก่อนไงมาสเตอร์จะได้ไปสรุปก่อน
ครับผมยอมแล้วครับ นี่ไปสรุปก่อนนะฮะ อุ้ยถ้าสมมติว่าเปิดเทอมมานะแล้วแบบ เจอข้อสอบแบบจริงๆของมาสเตอร์แล้วมาสเตอร์คุมสอบนะ พวกเราจะรู้สึกว่าแบบชีวะมันมีคุณค่าเลยแหละ มันจะรู้สึกดีมากว่าเฮ้ยกว่าที่ฉันจะได้เกรดชีวะมาเนี่ยฉันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้างเนี่ยขนาดนั้นเลยเชียว หมด10 โมงตรงใช่ไหมครับนักเรียน
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม นะครับก็เดี๋ยวไปเรียนพระพุทธศาสนานะครับไปท่องนะโมสามจบ นะครับภาวนานะครับเหมือนที่นายกบอกว่าน้ำท่วมให้สวดมนต์เพื่อไล่พายุนะครับ น้อยมากตรงนี้มุเซอร์บอก
สาธุ
สิทธิชัยสิทธิชัย